Ulthera คืออะไร ช่วยอะไรได้บ้าง แล้วเครื่อง Ulthera เหมาะกับใคร ทำตำแหน่งไหนได้บ้าง แต่ละตำแหน่งใช้กี่ลาย สวัสดีค่ะ หมอแพร วีสแควร์ คลินิกนะคะ เครื่อง Ulthera ก็เป็นเครื่องมือยกกระชับแบบที่ไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเครื่องยกกระชับที่หลาย ๆ คนเทใจให้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่า Ulthera คืออะไร ช่วยเรื่องอะไร เครื่อง Ulthera เหมาะกับใคร ทำตำแหน่งไหนได้บ้าง แล้วแต่ละตำแหน่งที่ทำเนี่ยต้องใช้กี่ลาย มาพูดถึงตัวเครื่อง Ulthera กันก่อนเลยนะคะ Ulthera ก็เป็นเทคโนโลยียกกระชับใบหน้านะคะ ที่ใช้คลื่นเสียงความถี่สูง หรือที่เราเรียกว่า Focus Ultrasound ค่ะ ยิงลึกลงไปใต้ชั้นผิว โดยที่เราจะใช้พลังงานความร้อนที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ด้วยจุดพลังงานขนาด หนึ่งมิลลิเมตร ยิงต่อเนื่องกันเป็นจุดไข่ปลาแบบเป็นเส้นตรงค่ะ ซึ่งจุดเด่นของตัว Ulthera นะคะ เขาก็จะมีหน้าจอเพื่อให้เห็นถึงชั้นที่ยิงลงไปค่ะ ด้วยเทคโนโลยีแบบ เอ็ม เอฟ ยู วี นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นชั้นผิวแบบเรียลไทม์เลย ทำให้เพิ่มความแม่นยำในการยิงได้สูงค่ะ โดยตัว Ulthera นะคะ ก็สามารถทำยกกระชับได้ทั้งใบหน้าและลำตัวค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้วคนไข้ก็จะนิยมเข้ามายกกระชับใบหน้ากันค่ะ และยังช่วยฟื้นฟูไปถึงผิวชั้นลึกนะคะ ช่วยเก็บกรอบหน้าลดเหนียง ช่วยลดริ้วรอย ร่องแก้ม ร่องใต้ตา ยกหางคิ้ว หางตาค่ะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวแน่นและเรียบเนียนขึ้นค่ะ แล้วเครื่อง Ulthera เหมาะกับใคร หลักๆนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีอายุ สามสิบ บวกๆ ที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย แต่ว่าไม่อยากผ่าตัด หรือว่ามีปัญหาพวกร่องแก้ม ร่องใต้ตา หางคิ้วตก หางตาตกค่ะ ถ้าใครที่อยากหน้าเรียว กรอบหน้าชัดนะคะ เห็นแนวกราม ต้องการลดเหนียง หรือว่าฟื้นฟูคอลลาเจนผิว ตัว Ulthera ก็ตอบโจทย์ค่ะ Ulthera ทำตำแหน่งไหนได้บ้าง แต่ละตำแหน่งต้องใช้กี่ลาย อย่างที่หมอได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเครื่อง Ulthera ทำได้ทั้งใบหน้าและลำตัว อย่างถ้าเราจะทำทั่วหน้า แล้วก็เก็บเรื่องกรอบหน้ากระชับผิวก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ลาย ส่วนถ้าเป็นเฉพาะจุด อย่างเช่นรอบดวงตา ใต้ตาหางตา จะใช้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลายค่ะ ส่วนตรงแก้มเหนียงใต้คางก็จะใช้อยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ลายค่ะ แต่ถ้าอยากทำทั้งทั่วหน้า คอ ท้องแขน หน้าท้องก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันถึงสามพัน ลายค่ะ ทั้งนี้จำนวนลายที่ใช้ก็จะขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนด้วยนะคะ สรุปให้ฟังกันอีกทีนะคะ เครื่อง Ulthera เป็นเทคโนโลยียกกระชับผิว ด้วยคลื่นพลังงานอัลตราซาวด์แบบที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ ซึ่งจะช่วยยกกระชับได้ทั้งใบหน้าและลำตัว โดยจะค่อยๆเห็นผลความกระชับขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่อยู่นานถึง หนึ่ง ปีค่ะ เหมาะมากๆกับคนที่มีผิวหย่อนคล้อย ทั้งที่กรอบหน้าและลำคอ หรือคนที่ต้องการฟื้นฟูผิวให้แน่นกระชับ พร้อมกับกระตุ้นคอลลาเจนไปในตัวค่ะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ หรือใครที่อยากปรึกษาก็สามารถทักไลน์ได้ หมอตอบเองค่ะ